เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ เริ่มกันที่คนโสดนะคะ ธาตุน้ำ สถานการณ์ความรักของคุณ Hermit Lovers มีคนในใจนี่ ค่อนข้างเก็บตัว เก็บตัวนะคะ ไม่ค่อยจะอยากจะไปเจอใคร ไม่ค่อยอยากจะเปิดใจให้กับอะไรใหม่ๆ แต่คุณยังรู้สึกให้กับใครบางคนที่อยู่ในใจของคุณ คุณพยายามจะเข้มแข็งในทุกๆวัน พยายามจะเข้มแข็ง พยายามจะโชว์ว่าแบบ ฉันโอเคดี ฉันแบบไม่ได้แคร์ ไม่มีความรักไม่เป็นไร แต่ข้างในลึกๆคุณเก็บซ่อนความเจ็บปวด แต่คุณก็พยายามแสดง energy ดีๆออกมาให้กับคนรอบข้างได้สบายใจ โดยเฉพาะครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนแบบเพื่อนๆรอบรอบตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ จริงๆแล้วข้างในคุณยังยังบอบช้ำเกี่ยวกับใครในใจคนนั้นนะคะ อ่ะ ทีนี้คนคนนั้นนะ คนในใจคนนั้นสถานการณ์ความรักเป็นยังไงบ้างคะ สามเหรียญมาแล้ว สามเหรียญเลยเจ็ดดาบ คนคุยที่ อื้อหือ ที่มากกว่าหนึ่งคน มีคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือถ้าเขามีใครพิเศษอยู่ ก็มีการนอกจงนอกใจ มีการแบบทำอะไรลับหลังหรือไม่ถูกต้อง แต่มีโอกาสที่จะเอ็นในท้ายที่สุดในช่วงสิ้น เอ่อ ไม่ใช่สิ้นเดือน ปลายไตรมาสนี้ ก็คือสักยี่สิบประมาณนี้นะคะ คุยหลายคนอยู่นะคนเนี้ย จอยๆม่วนๆเลยสุดท้ายเหมือนจะงงๆ โดนเท โดน โดน โดนโกสต์อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม คนคนนี้ธาตุลมและธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ กุมภ์เมถุนหรือตุลย์มังกร พฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ ขอดูสามใบให้กับสถานการณ์ความรักคนโสด ธาตุน้ำเพิ่มเติม รักตัวเองค่ะ หาเวลาเพื่อที่จะทำอะไรใน ในเชิงของการฮีลใจก็ได้ อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข มันจะทำให้คุณได้ปลดล็อกอะไรที่มันยังค้างคาหรือยังทิ่มแทงใจเกี่ยวกับคนคนนี้นะคะ ทุกอย่างยุติธรรมเสมอ แต่แค่สิ่งที่เราให้คนคนนี้อ่ะ เราให้ผิดคนเท่านั้นเอง สิ่งที่คุณให้กับความรักคนคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ โอเคว่าคุณก็ต้องการสิ่งเหล่านั้นตอบแทน แต่แค่ เราเจอผิดคนเราให้ผิดคน แต่คุณจะได้เจอกับคนที่จะเห็นคุณค่าคุณแน่นอน แต่คุณต้องรักตัวเองก่อนนะ กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมา healing ฮีลใจตัวเองก่อน ทีนี้ขอดูความคิดความรู้สึกคนคนนี้เมื่อกี้นะคะ ในช่วงนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ลืมไปหรือยังหรืออะไรยังไง ยังไม่ลืมนะ ยังคิดถึงอยู่ แต่ไม่กล้ากลับมาบอกตรง เขาไม่กล้ากลับมา เขากลัว เขากลัวค่ะ มันเสียหน้า เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียหน้ามากๆ ถ้าเขากลับมา เขาไม่กล้า ทำได้แค่คิดถึง เขายังไม่ได้ลืมคุณ อยากจะคุยกับคุณนะคะ แต่ไม่กล้า take action ไม่กล้าตอบ ไม่กล้าที่จะพิมพ์ตอบไปกับคุณ เหมือนเขาก็กลัวว่าจะทำให้คุณเสียใจว่าเขารู้ว่าตัวเขาเป็นคนยังไง เขารู้ว่าเขาเป็นยังไงในความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรัก และเขารู้ว่าคุณนะค่อนข้างจะจริงจัง อืม แต่เขายังไม่พร้อมในลักษณะของความจริงจัง ทีนี้ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า เขาคนนี้เคยเป็นคนที่คุณเคยมีความฝัน ความรู้สึกมากๆอะค่ะ ดี และมีความฝันในเรื่องของการ คอมมิตเมนต์ การแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่มองอนาคตมากๆกับคนคนนี้มาก่อน ในทุกวันนี้อาจจะมีบ้างที่ที่คุณยังนึกถึงเขา เพราะมันมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้น เช่น ชื่อที่คล้ายเขาเหมือนเขานะคะ เอ่อ สถานที่ อืม บรรยากาศกลิ่นอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้รีมายด์ถึงคนคนนี้ในช่วงนี้ แต่คุณพยายามที่จะก้าวต่อ คุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า พยายามที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า ให้เข้มแข็ง move on นั่นเองนะคะ ต่อไปบทสรุปและไพ่แนะนำนะ Letting go ปล่อยไปค่ะ สิ่งดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จักรวาลอยู่ข้างคุณค่ะ เขารอจะให้อะไรดีๆกับคุณอยู่ แต่ข้อเงื่อนไขก็คือคุณต้องรักตัวเอง แล้วคุณจะเจอคนที่รักคุณนะคะ สำคัญมากๆ อืม แต่ถามว่าคนโสดเนี่ย ทุกข์ใจไหม ก็บอกเลยว่าไม่ได้ทุกข์ใจขนาดนั้น อาจจะมีเป็นบางความรู้สึก บางช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่โดยรวมแล้วคุณก็มีความสุขดีเกี่ยวกับคนรอบตัวคุณนะคะ เพื่อนๆต่างๆ ครอบครัวอะไรเงี้ย ไพ่บอกให้ชิลนะ ถึงแม้ว่าคุณ คือลึกๆอะคุณไม่โอเคแค่ไหน เกี่ยวกับความรัก หรือความรู้สึกที่จะรัก แต่คุณสามารถเปลี่ยน energy คุณได้ คุณสามารถทำให้ทุกคนรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่สนุกสนาน แล้วก็ไม่ได้ทุกข์ในเรื่องความรัก อืม ไพ่บอกว่าไงอันนี้ คิดบวกในเรื่องราวความรัก คุณอย่ามองว่าอดีตที่ไม่ดีแล้วเราจะเจอคนไม่ดีอีกอะ มันไม่เสมอไป นะคะ ถ้าคุณรอคนเก่าคนนี้มีโอกาสกลับมาไหมมี แต่เขาเป็น red flag คุณยังจะ อยากได้เขาอยู่ไหมเขาเป็น red flag อืม แต่โอกาสกลับมาก็มี อาจจะยังไม่ใช่ช่วงนี้ แต่ red flag นะ เหมือนไพ่กำลังพูดให้คุณได้คิด ให้คิดเองอะ อ่า โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ <coughs> ต่อไปนะคะ โอ้ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุน้ำ อือหือ ร่วงฉ่ำ ธาตุน้ำไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย ฝั่งคุณนะคะ สถานการณ์ความรัก Emperor The Fool แปดเหรียญสามถ้วย Strength ไม่มีใครยอมใครในที่เนี้ย คือต่างคนต่างมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีจุดยืนเป็นของตัวเอง มีเป้าหมายเป็นของตัวเอง แต่ไอ้ความเป็นตัวเองตรงเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ทำให้มีประเด็นในความสัมพันธ์กันหรอก คือคุณก็ enjoy กับการได้เจอเขาในการพูดคุยกับเขา คุณยังชิลๆจอยๆ ปล่อยปล่อยๆนะ คือคุณไม่ได้แบบ จะต้องหนึ่งสองสามสี่ขนาดนั้น แต่แค่อย่าทำอะไรที่ฉันรู้สึกไม่โอเค หรือฉันเป็นคนโง่แค่นั้นก็พอ อืม อะไรประมาณนี้มันมันเหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาของการให้เกียรติกันอะ ไปไหนก็บอกกล่าวกันปกติ มันไม่ได้ถึงขั้นจะต้องต้องทำหรือต้องรายงานขนาดนั้น แต่คุณยินดีนะที่คุณจะบอกเขาว่า คุณอยากจะไปเจอเพื่อนไปเที่ยวอะไรแบบเนี้ย อืม หรือกลับบ้านแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณคุณโอเค มันไม่ได้ มันไม่ได้ฝืนใจคุณขนาดนั้น อืม แล้วมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เจออะไรใหม่ๆอีกในช่วงนี้นะคะ แต่หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณก็ยังคงโฟกัสคนคนนี้แหละ อืม ทีนี้คนคนนี้นะคะ คนคุยคนเนี้ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง คุณจอยจอยจอยชิลๆนะ แต่เขาดูจะซีเรียสนะ เขาดูจะซีเรียสมากกว่า สังเกตหมด อุ๊ยวันนี้ตอบช้า อุ๊ยวันนี้ต้องตอบน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าที่เธอควรจะตื่น หรือเธอน่าจะหลับช่วงประมาณนี้หรือเปล่า อะไรเงี้ย หรือคุณลงรูป เขาก็จะสังเกตพวกเงา นะคะ เสียงแสงสะท้อนว่า เออ มาดูจะไปกับเพื่อน ไปคนเดียว หรือกับใครคนอื่นหรือเปล่า เขาสังเกตหมดเลย ในโซเชียลมีเดียการปฏิสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อน สตอรี่ โพสต์ต่างๆ กดไลค์ คอมเมนต์ เขาดูหมด อืม เขาแอบหน่อยนะ ที่เขาได้รับรู้ว่าคุณอาจจะมีการไปเที่ยวปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย เขาหน่อย แต่ เป็นการนอยที่เหมือนเขาอยากจะใช้เวลากับคุณอะประมาณว่าคุณก็ดูจะจอยๆกับชีวิตนะ มีเพื่อนมีฝูงมีอะไรอย่างเงี้ย แต่เขารู้สึกว่า อืม ก็อยากให้คุณแบบวางแพลนในการที่จะใช้เวลากับเขาบ้าง ถ้าเป็นความรักทางไกลก็ประมาณว่า เอ่อ ใช้เวลาในการวิดีโอคอลหรือพูดคุยกันสักช่วงเวลาหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย เออ ใน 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 feel sweet sweet อะไรประมาณนั้นนะคะ ต่อไป สามใบ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ธาตุน้ำ ความร่วมมือ ความสัมพันธ์นี้ ไม่มีใครที่รู้สึกว่าอยากจะปกปิดหรือปิดบังใครนะคะ ทั้งสองคนให้ความร่วมมือกันอย่างดีในความสัมพันธ์ แต่ถ้าถามว่าในเรื่องของการตัดสินใจจะ commitment ไหมก็ยังลังเลอยู่ ก็ยังไม่ได้ชัดเจนในจุดนี้นั่นเอง มันยังคลุมเครือในบางสิ่งบางอย่าง หรือในเรื่องของความพร้อมนะคะ ทีนี้ฝั่งเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ โอ้โห คลั่งรัก คลั่งรักมากๆ ดูจะชอบอะไรคุณขนาดนั้น เขาจะเป็นเจ้าของคุณจะแย่อยู่แล้ว เขาขี้นอยอ่ะ เป็นคนขี้นอยนะคะ ขี้นอย ขี้น้อยใจ อยากได้ attention เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ควบคุมยาก แต่เขาก็ไม่ค่อยกล้าที่จะควบคุมคุณ เขาเป็นฟีลค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณด้วยซ้ำ เกรงใจนะคะ แล้วก็ respect อืม ให้เกียรติคุณมากๆ ชอบคุณมาก คลั่งรักอะ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อเลย คุณมันดีดี ดีดีนะคะ ไม่อยากจะห่างคุณเลยด้วยซ้ำ อยากจะอยู่ใกล้ๆ ตลอดเวลา ฝั่งคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา คุณชิลนะ คุณตามฟีลเลยอะ ชอบไหมชอบนะ แต่ แต่ก็แอบคิดอยู่ว่า คุณก็แอบกลัวว่า วันหนึ่งคุณก็ไม่ได้อยากจะเสียคนคนนี้ไปขนาดนั้น แต่ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นเหมือนกัน ที่จะ commitment อืม คือใจคุณดูดูเป็นแบบ ตามฟีลเลยอะ วันนี้ดีก็คือดี วันไหนอยากจะ commit ก็ค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ย ตามฟีลเลย เพราะคุณเองก็เหมือนจะยังอยากใช้ชีวิต ยังอยากให้โอกาสตัวเองอะไรใดๆอยู่นะคะ คลั่งรักมีเพียงผู้เดียวคือฝั่งเขาถ้าไพ่ไม่สลับ ส่วนบทสรุปและไพ่แนะนำ บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ Wheel of Fortune โอเค ความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนานะ มีโอกาสพัฒนาไปมากกว่านี้ หรือมีการแบบมีความสนิทสนมมากขึ้น หรือมีความแน่นแฟ้นมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งเลยก็คือความ ความ emotional ของเขา ที่เขาจะต้อง แต่ต้องเยียวยาใจตัวเองอะเขาต้องแก้ที่ตัวเขาเองนะคะ ถ้าไพ่ไม่สลับนะ แต่ถ้าไพ่สลับคือตัวคุณต้อง ต้อง เคลียร์ ในเรื่องของ emotional ที่คุณมีในความสัมพันธ์ อืม เพราะบางทีมันมีความเรียกร้องบางอย่างในใจอะค่ะ ในความรู้สึก อยากให้อีกคนนึงทำอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่คนนึงอาจจะไม่ได้ใส่ใจมากเท่าที่อีกคนนึงต้องการอะไรเงี้ย มันก็ต้องไปแก้ที่ ที่สิ่งที่รู้สึก อืม ข้างในลึกๆ Deception let go of control issue แล้วก็ true love Deception ในที่นี้ขอตีว่ามันเป็นในเรื่องของ การพยายามทำให้คนหนึ่งประทับใจ ถ้าไพ่ไม่สลับคือฝั่งเขาพยายามที่จะทำให้คุณประทับใจ โดยที่ไม่กล้าที่จะแสดงออก ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมาตรงๆ หรือเรียกร้องไปตรงๆ เพราะกลัวว่าคุณจะไม่พอใจเขา แล้วอาจจะไม่ชอบเขาแล้ว หรืออยากจะเปิดใจให้คนอื่น คือไม่อยากจะเสียคุณไปนั่นเองนะคะ แต่ไพ่บอกว่าให้จอยๆ ปล่อยจอยๆ เป็นตัวของตัวเอง ก็น่าจะทำให้ อาจจะทำให้คุณรู้สึก โอเค มันดูมีแรงดึงดูด มันดูมีการชักกันมากขึ้นก็ได้นะคะ สัญญาณของรักแท้เข้ามา คุณและเขามีโอกาสสูงมากๆ ที่อาจจะเป็น เป็นช่วงเวลาหนึ่งอะค่ะ ที่จะมีความโรแมนติก กันในความสัมพันธ์ และมีโอกาสที่จะได้พัฒนากันด้วยนะคะ โอเค part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ เป็นยังไง ห้าดาบ สองถ้วย สิบไม้เท้า มาใหม่หายห่างๆดีๆ สามวันดีสี่วันไข้ มีประเด็นกันมาก่อนหน้านี้เหมือนจะได้เคลียร์ใจกันนะคะ แล้วกลับมาโอเคขึ้น แต่ก็ มันยังไม่ได้เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ในใจใน inner ของคุณ ในความรู้สึกลึกๆของคุณ คุณยังรู้สึกว่า ยัง ยังคงลำบากใจ ในประเด็นที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ที่เป็นความรักทางไกล ที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน บ้านเดียวกัน ไกลในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นต่างประเทศเสมอไป คนละจังหวัดหรือจังหวัดเดียวกันแต่อยู่คนละบ้าน ก็ยังทำให้รู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ ใกล้ชิดอะ เพื่อ make sure ว่า ความสัมพันธ์มันกลับมาแบบ complete ดีขึ้นแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะคุณยังมีความวิตกกังวลสูงอยู่ ว่าดีแล้วดีจริงๆใช่ไหม มันจะเกิดขึ้นอีกไหม เขาจะโอเคกับเราจริงๆเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ย มัน มันเยอะแยะมากมายใน ในความคิดของคุณ อืม ทีนี้ฝั่ง ฝั่งคนรักนะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง เด็กถ้วย เจ็ดถ้วย สิบดาบ หนึ่งถ้วย แปดถ้วย โอเค ขอขยับแปดถ้วยหน่อย อืม โอเค แคร์กันทั้งสองคนนะ เขาก็แคร์คุณ คุณก็แคร์เขา แล้วก็แคร์ความสัมพันธ์กันทั้งคู่ ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็ว่า เขาก็กังวลนะคะ ว่าจิตใจคุณอ่ะ โอเคแล้วใช่ไหมกับการเคลียร์ใจในครั้งนี้ ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วใช่ไหม เขาก็แคร์คุณมาก คุณก็แคร์เขามาก คุณแอบเป็นความหนักใจและความเจ็บปวดที่ต่างกัน อืม นะคะ ที่ต่างกัน เขาก็กลัวว่าคุณจะไปจากเขา เขากลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันต้องจบโดยที่ความรู้สึกยังรักกันอยู่ เขาไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เขาดีใจนะที่ความสัมพันธ์มันดีขึ้น มันเปลี่ยนแปลงไปในจุดที่ดีขึ้นตรงนี้นะคะ ขอสามใบค่ะ ให้กับคนมีคู่ชาวธาตุน้ำ เจ็ดดาบ อ่า Lovely Friendship ไก่เกลี่ย ความสัมพันธ์ อ่า ไพ่ที่ขึ้นมามันอาจจะเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างด้วย เพื่อนเขาหรือเพื่อนคุณมีความหึงหวง วิตกกังวลนะคะ และไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับคนรอบข้าง นั่นแหละ รอบข้างคุณหรือรอบข้างเขาก็ตาม แต่จะมีการไกล่เกลี่ยกันโดยที่สุด จะมีการคอมโพรไมซ์ไกล่เกลี่ยปรับความเข้าใจกันนะคะ ต่อไป เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ คนรัก สิบถ้วย เจ็ดเหรียญ เขาไม่อยากทำให้คุณรู้สึกไม่ดี ถ้าฝั่งเขาเป็นฝั่งที่ถูกเพ่งเล็งนะ ถ้าฝั่งเขาเป็นฝั่งที่ถูกเพ่งเล็ง เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำให้ ให้คุณไม่สบายใจอ่ะ เขาไม่อยากทำให้สถานการณ์มันมีความคลุมเครือ อืม หลายๆอย่างใน ในชีวิตมันก็เหนื่อยแล้วอะ เขาอยากให้ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เป็น safe zone เป็นความสุข เป็นความอบอุ่น เป็นความรัก เป็นความเข้าใจ เขาเป็นห่วงความรู้สึกคุณ แต่โอเคแหละ คำพูดมันอาจจะไม่ได้หวานมากที่มาจากปากของเขาอะไรเงี้ย แต่ในความรู้สึกเขา เขาค่อนข้างจะเป็นห่วงมากๆนะคะ แล้วก็ดูจะรักคุณมากด้วย ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะ ไพ่เฮโรแฟนขึ้นมานะคะ บางคนถึงกับขั้นขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม ขอให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ได้อยากจะเสียเขาไปอ่ะ ไม่มีใครอยากเสียใครไปนะคะ คุณก็กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณ เขาก็กลัวว่าคุณจะรู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเขาหรือผิดหวังในตัวเขาในความสัมพันธ์ อืม คุณค่อนข้างจะให้เกียรติแล้วก็เคารพเขามากๆ ใน ในฐานะของคนรักอะค่ะ แต่คุณก็เลือกที่จะ พยายามนะ ที่จะทำความเข้าใจใน ในสถานการณ์ต่างๆ มองว่าเอาอยู่นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอเค บทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ สามตัวเนี่ยเกี่ยวกับเพื่อน เกี่ยวกับสังคมรอบข้าง ที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีความขึ้นขึ้นลงลง เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี หรือมันมีความแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่มันเป็นในเชิงลบอะ คือจะพูดยังไงดี จะว่าหักหลังเลยมันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีอะไรเกี่ยวกับคนรอบข้าง นี่ไม่ได้จะเสียมนะ คุณต้องฟังแล้วคุณก็ต้องใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะคะ มากๆ อืม มันเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ในท้ายที่สุดแล้ว คุณกับคนรักของคุณก็ได้กลับมาพูดคุยหรือเคลียร์ใจหรือเปิดใจ แล้วทำให้ความสัมพันธ์นั้นพัฒนาไปข้างหน้าในจุดที่ดีขึ้น ปัญหาในที่นี้นะคะ คือการมีปัญหาแล้วทำให้ทั้งสองคนน่ะเข้าใจกันมากขึ้นนั่นเอง มีการเปิดใจนะคะ Heart to Heart Conversation Forgive and Learning Chemistry ให้อภัยและเรียนรู้กันต่อไป ทั้งสองคนยังมีความแบบ ยังมีความอินกันทั้งสองคนทั้งคู่ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ฉะนั้นไอ้ความรู้สึกข้างในลึกๆตรงนี้แหละที่มันยังคงสตรองกันอยู่เนี่ย มันทำให้จับมือแล้วข้าม ฝ่า อุปสรรคตรงนี้ไปได้นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ